เขาสวย นะสวยสวยที่ใจ ใบหน้าก็สวย ครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นแม่ของลูกที่ดีให้ผมได้ เริ่มต้นก่อนเลย เริ่มต้น เห็นจากสื่อออนไลน์ พออย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็มันหาเรื่องต้องมาหา หาเรื่องต้องมาหาที่นครไทยโดยการเอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาส่งโรงเรียน พอส่งเรียนเสร็จปุ๊บเราก็หาเรื่องนัดเจอเขาอะไรอย่างนี้โดยมีพี่นะพี่โบที่อัยการ เป็นคนแนะนำให้ ครับ แนะนำให้พอแนะนำเสร็จปุ๊บก็มีสารสัมพันธ์กันมาเรื่อย ค่อนข้างจะยาวมากถ้าให้ลงดีเทลนี่น่าจะประมาณ ปี2 ปีกว่าจะจบอะเล่าอะนะ เจอกันครั้งแรกที่ร้านวิเศษ ร้านเหล้า ที่นัดเจอกินสุกี้ชาบูตีน้อย ครับ ความประทับใจอะครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ มีความอดทนนะมีเป็นเด็กก็จริงอะแต่แบบ อายุน้อยอะแต่สมองอะมันสมองเขาอะ ดีกว่าผู้ใหญ่ หลายๆคนเลยแหละความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่มาก บางเผลอๆดีกว่าผมอีกมีความใจเย็นโอ้ไม่งั้นผมไม่เลือกคนนี้หรอก มันสุดละมันจบละ ครับ ผมเนี่ยครับขอเลยครับเชิงลุกมากผมอะ มีมุกไหนใส่มาไม่ยับ โอ้ปล่อยทุกมุก ก็ขอเลยครับพี่น้อง พี่ขอเป็นแฟนเถอะ เขาก็ยังไม่ยอม ก็ ตื้อจนยอมจนได้ ครับ โอ้ผมจะรัก ผู้หญิงคนนี้ ตลอดชีวิตแล้วครับ
ครับก็ หมอแต้งนะครับเป็น เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความขยันขันแข็ง นะครับแล้วก็ความคิด ค่อนข้างจะ ฉับไวนะครับทำงานจริงจัง การที่จะอยู่ร่วมชีวิตกับทาง จ๊อบก็ มีความเหมาะสม เพราะว่า นอกจากทำงานราชการทางพยาบาลแล้วเนี่ยก็จะ มาทำการเมืองก็คล่องตัวนะครับทำงานค่อนข้างจะ ได้ ทันท่วงทีนะครับ ทั้งทุกเรื่องนะครับ ทั้งด้านการเมืองด้านอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะ อยู่ร่วมกันได้พัฒนาครอบครัวตัวเองได้ให้น่าจะประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับ ก็ ขอให้ทั้งสองคนน่ะตั้งใจ นะครับทำงานหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ก็ ทำงานด้วยความ วิริยะอุตสาหะรู้จักอดออมนะครับเก็บออม เพื่อสร้างอนาคตของตัวเองครับ
อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้งฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอ ชีวิตนี้ ไม่เคยมั่นคง มันมีขึ้นลง สุขทุกข์เปลี่ยนแปรผัน แต่สุขใจเสมอ ที่มีคนอย่างเธอ
<chuckles> ก็ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ค่ะ คบกันมา เกือบ4 ปีแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะก็ไม่รู้ว่า จะรักกันได้ถึงขั้น มามีวันแต่งงานวันนี้ค่ะที่แบบเขาจะมาขอแต่งงานอย่างเงี้ย รู้สึก ดีค่ะก็ พูดไม่ออก <chuckles>
<laughs>
เมื่อก่อนตอนที่รู้จักกันตอนแรกอะค่ะ มาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ก็ พี่จ๊อบจะมาโดยที่เราแบบไม่คาดคิดว่าจะมา มีวันนี้ได้อะ วันแรกที่เจอกันเนี่ย ยังไม่ได้ รู้เลยว่าเขาจะเป็นผู้ชายที่ดีขนาดนี้ณวันที่ ตกหลุมรักเขา <laughs> วันที่รัก พี่จ๊อบ พี่จ๊อบเป็นคน น่ารัก อบอุ่น ทุ่มเท แล้วก็ มีอะไรหลายๆอย่างที่ผู้ชายคนอื่นไม่มี มีความหนักแน่น มีวิธีการแก้ปัญหาที่ไม่เหมือนใคร และเราก็เชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ และจะดูแลเราได้ดี พี่จ๊อบไม่ได้เป็นแค่คนที่ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขเท่านั้นนะคะ แต่อยู่ด้วยแล้ว รู้สึกมีอนาคต รู้สึกว่ามีความตั้งใจที่ จะทำเพื่อเรา ไม่ใช่แค่เราสองคนนะคะ ทั้งพ่อแม่ครอบครัว พี่น้อง ในหลายๆเรื่องที่ผู้ชายคนนี้ทำให้ ตอนแรกที่คบกันก็ มันเหมือนยังไม่ได้รักกันเนาะ <laughs> แต่พอได้เรียนรู้ได้รู้จักกัน ได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่มันมากกว่า คำว่าแฟน ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน มีวิธีการ ใช้ชีวิตที่มันตอบโจทย์ค่ะ ที่ เหมือนแบบ คนเราอยู่ด้วยกันอะมัน หนึ่งการกินการใช้ชีวิตวิถีชีวิต อะไรทุกอย่างมันเหมือนสอดคล้องกันไปหมด และที่สำคัญตอนแรกที่เคยบอกว่ายัง <laughs> ไม่รู้ว่าจะใช่คนนี้หรือเปล่าตอนแรกเขาพี่จ๊อบเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเนาะที่บอกไปอะค่ะแต่ว่า มีคนเคยทักบอกว่าเนื้อคู่ของเราอะ จะเป็นผู้ชายตัวสูง ผิวขาว ดูภูมิฐาน มีแผลเป็นที่ใบหน้า แล้วก็ อายุห่างกันเป็น10 ปีเขาจะมาโดยที่เราไม่ตั้งใจแต่เขา จะดูแลเราดีมาก อายุห่างกันเป็น10 ปีและที่สำคัญเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเราก็เอ๊ะ ทำไมถึง การแต่งงานมาแล้วเนี่ย หนูก็ บอกกับตัวเองว่า ขออนุญาตนะคะขออนุญาตใช้คำหยาบกูเนี่ยนะจะ คบกับผู้ชายที่แต่งงานมาแล้ว ซึ่งเพราะว่าใน อุดมคติของเราก็คือการผู้ชายที่แต่งงานมาแล้วเนี่ยก็เขาจะมีพันธะมีอะไรต่างๆแต่ทีเนี้ยพอมาเรียนรู้มารู้จักจริงๆอ่ะ ผู้ชายที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วอ่ะไม่ใช่ผู้ชายที่มีเป็นจุดด่างพร้อยนะคะแต่เขาอาจจะ มีความคิดที่ การตัดสินใจเนาะตอนนี้เรามันไม่มีความไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีผิด ค่ะความรักมันไม่ได้มีถูกไม่มีผิดแล้วก็ เราก็สัมผัสได้ว่า ตอนเนี้ย เขาทำให้เรารู้ว่า ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเจออะไรมาผ่านอะไรหลายๆเรื่องมา ก็ไม่จำเป็น ไม่สำคัญกับเราอีกต่อไป แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ตอนวันนี้เราสองคนรักกัน ค่ะ และเราก็มั่นใจว่า เราจะอยู่ด้วยกันแล้วใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้จริงๆ ทุกเช้าที่ตื่นมา จะบอกว่า พ่อ บอกรักแม่ยัง
<laughs>
<laughs> นั่นแหละ ในเช้าที่เจอมาตื่นมาเนี่ย มาเจอหน้ากันเนี่ยเราก็ คำแรกที่ถาม คือบอกว่า พ่อ วันนี้บอกรักแม่ยัง เฮ้ย จุ๊บแม่หน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะ จุ๊บมือหอมแก้มอะไรเงี้ย <laughs> บอกว่า เราจะทำแบบนี้ทุกวัน ค่ะซึ่ง แล้ววันนั้นอ่ะเราคบกันมาเกือบ4 ปีเนาะ เราทำแบบนี้มาทุกวันแม้กระทั่งวันที่ถึงแม้จะทะเลาะจะอะไรกันก็ มันก็ต้องมีบ้างแหละค่ะแต่เราไม่เคยทะเลาะกันเรื่องที่ ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจมากที่สุดเลยแล้วก็หนูเชื่อว่า ผู้ชายคนนี้จะไม่ทำให้หนูเสียใจ จนวันหนึ่ง ทางครอบครัวของพี่จ๊อบก็ แบบอยากมี หลาน ในส่วนของแฟนหนูก็อยากจะมีลูก แต่ว่าตอนแรกๆเราก็ยังไม่พร้อม แต่นะหลายๆวันเข้าเราเรียนรู้รู้จักกันมากขึ้นน่ะ เช้าวันหนึ่งมา ว่าแม่เดี๋ยว สิ้นปีเราแต่งงานกันเนาะมันเป็นความรู้สึกที่เราไม่ คิดมาก่อนว่า พอได้ยินแล้วอ่ะได้ยินคำว่าขอแต่งงานเนี่ยมันทำให้ผู้หญิงรู้สึกยังไง แต่พอได้ยิน การถูกขอแต่งงานมันมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆเนาะอะไรเงี้ย แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เซอร์ไพรส์มากค่ะก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนึง ค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณ จริงค่ะ <laughs> ก็เท่าที่ผ่านมาก็ เรียนรู้กันมาพอสมควรแล้วค่ะ ไม่มี คำสัญญาแต่ จะบอกว่า จะรักคุณพ่อมากขึ้นทุกๆวัน รักมากกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้ก็มั่นใจว่า จะรักมากกว่าวันนี้ ก็ <laughs> ไม่รู้สิ <laughs> ก็ไม่มีอะไรจะสัญญาค่ะแต่ว่าไอ้นี่แหละก็อยากจะบอกแค่นี้แล้วก็ จะดูแล ความรักแล้วก็ จะตอบแทน การใส่ใจของคุณพ่อ จะ เชื่อมั่น ซื่อสัตย์ แล้ว มั่นคง และให้กำลังใจคุณพ่ออยู่ข้างๆเสมอแล้วก็ตลอดไปค่ะ
สิ่งที่อยากบอกเจ้าสาวก็คือ ผมก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านผู้หญิงมาเยอะมาก แต่ตอนนี้ผมจบที่คุณหมอแต้งแล้วครับ
<laughs>
<laughs> ไม่คิดจะแวบแล้วคราวนี้จบแล้วก็พอแล้วแหละ ก็ ต้องสร้างอนาคตแล้วเพราะอนาคตมันต้องเดินหน้าต่อแล้วมันต้อง ยิ่งใหญ่กว่านี้ ครับ
อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอ